ไม่ต้องไปลองไกลเว้ยร้านเจ๊หม่ำนี่แหละเว้ย
ร้านเจ๊หม่ำอะ
ไอ้น้อย เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวลีลาแบบมาเก็บค่าคุ้มครองคิดซะว่าที่นี่เป็นร้านทอง รู้เปล่า จัดการ ไปตั้งหลักกันเลย ตกลงมึงจะเอาท่าใคร
จะเอาท่าไก่หรือจะเอาท่าตีโค้งคะพี่
ตามถนัดตามถนัดอ๋อตีโค้งมาเลย อ๋อ
เจ๊มันเอาค่าคุ้มครองมา
อย่ามัวหดหัว พูดไป
นี่หมาที่ไหนมาเห่าที่นี่
พูดไป
อีเจ๊หม่ำ เอาค่าคุ้มครองมาไม่งั้นมึงตาย
นี่ ไอเด็กผู้บันเซิน อย่ามาบ้วนน้ำลายถุยน้ำลายแถวนี้ไปไม่งั้นโดน
อย่างนี้เมื่อไหร่มึงจะเก่งวะไอ้น้อยดูพี่ดิ
เดี๋ยวกินแล้วมันต้องสู้มันถอยทำไมอ่ะ
ผักขม ป๊อปอายซีโรแมนปูนปูน ดูพี่ เจ๊หม่ำ จ่ายค่าคุ้มครองมาไม่งั้นตาย ว่างั้นกูจะมอบความเป็นผัวให้กับมึง
โอ้พี่หนักสุดยอด
มันต้องเข้มแข็งไอ้น้อยจำไว้เลย
โยนยังนองอ่ะ
เฮ้ย วิชามวย
ไปไม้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  ไปเที่ยวหัดใหญ่เที่ยวใต้ พี่จะพาแต่นะไปไหว้พระธาตุเมืองคอน ถ้าพี่จะพากลับมาไปเที่ยวงานประเพณี งานกลางเดือนที่เส้นสนุกนักนะ
น้องมันหลอกให้พี่เต้นหนังตลกแล้วมันก็ต่อยพี่อะ น้อง เดี๋ยว น้อง ยังไงอย่าไปเผลอเต้นมันนะมันร้องเพลงมันเราอย่าเผลอเต้นนะมันงั้นเสร็จมัน
เดี๋ยวพี่เลี้ยงอย่าสอนมวยบนเวที
ดีมาก
พี่เลี้ยงอย่าสอนมวยบนเวที
เอาเดี๋ยว เมื่อกี้นี่หนงทำอะไร
เราจะไม่ฟังเสียงใคร
อ้าว ไม่ฟังเสียงใครแล้วมึงได้ยินเจ๊หม่ำได้ไงอ่ะฮะ
เมื่อกี้กูยังไม่ได้อุด
มึงอุดแล้วกินเนี่ย
ยัง
อุดไหม
ยัง
ยอมแล้ว เร็ว ไม่มีทางลูกน้องคนนี้ฉลาดพอโอ้ สู้เลย
มันมาอีกแล้ว มันมาอีกยืมตังเราต้องระวัง นี่ไว้ก่อนถ้ามันมาเจอมึงยืมแน่นอน นี่ไว้ก่อนก่อนมันจะมา มันมาอีกแล้ว มันมาต้องยืมตังต้องระวัง
You can speak some English?
Yeah, speak English.
Oh, okay.
Yeah.
First, I just want to teach you some basic vocabulary, okay?
อ๋อ เราทำไมเคลียร์เรามีฟรอนิชตายแล้วตายแล้ว
Oh, okay.
มาแล้วว้ายไอ้
No, no.
เขาว่าไงอะพี่ มึงจะถามทำไมเนี่ย ไม่รู้หรอกเขาคุยกัน Yeah, no, speak English, no.
Okay, just some easy basic vocabulary,
Yeah.
okay?
อ๋อภาษาขั้นพื้นฐานของภาษาอังกฤษ Yeah.
Dog. D-O-G.
Dog.
Dog, yeah. Ruff, ruff. Yeah, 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 yeah.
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 What is your voice, man?
Yeah, very good. <laughs>
Yeah.
Yeah, you're very smart.
อ่าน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 มึงอ่ะไม่รู้เลยอ่านเนี่ยหัดอ่านมั่ง
ครับ
เอาเอ
D. D.
นี่
D.
Yeah.
Dog. Dog.
อ๋อ ที่
What's T T T?
No.
Oh.
ที่เทงเธอเทิง อะไรมึงไอ้หนุ่ม
ที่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 
ที่ เทงเธอเทิงท็อปเทน
ทิ้งเธอเทิงทำทองทิ้ง
เขาไม่เห็นว่ากูแก่แล้วสิ ทำไมนะ ทำไมนะสวรรค์ถึงไม่เป็นใจ ถ้าสวรรค์มีจริง ทำไมไม่สร้าง ทำไมไม่สร้างให้ฉันเป็นสาวบ้างช่วยให้ฉันเป็นสาวจริงได้ไหม
ยายชา จะขายไหมเนี่ยของอะไปไหนอะ ยายชา ยายชา
ค่ะอยู่นี่โว้ย
เนี่ยมีโวยเดี๋ยวนี้มีโวยเดี๋ยวก่อนเถอะ
ค่ะ
เอากล้วยทอดมา10 บาทเร็ว
10 บาทไม่พอ เพลิน หิวเอา100
เรียกอยู่ได้จะเอากี่บาท
เอามา10 บาท
เอา100 10 บาทไม่พอ
10 บาทไม่พอเหรอ
ไม่พอหิว
งั้น200เลย
โอเค
<laughs> ยายชา200เลย นี่10 บาทกินให้หมดก่อนอีหวาน
โอ้ยสวยสวยจังจัง สวยสวยกว่าไอ้ตุ่มมึงเยอะเลย เป็นแฟนไอ้โหน่งใช่ไหม พี่ คือมีข่าวร้ายนะจ๊ะ ไอ้โหน่งธรรมดาไอ้โหน่งเป็นคนขี้เมาอ่ะมันจะเมาทุกวันสเปะสปะและอันนี้เสียนิสัยพอเมาปั๊บมันจะฉี่รถเสาไฟฟ้า แล้วเมื่อคืนมันเมามันก็ไปฉี่รถเสาไฟฟ้าฝนตกชอๆอ่ะ แล้วไปดูดไอ้โหน่งตายคาที่เลย
โอ้ my god พี่น้องดูดไฟตาย โอ้โดนไฟดูดตาย
โอ้แม่คุณโอ้แม่คุณ นี่ไม่ต้องเสียใจหรอกนะก่อนที่ไอ้โหน่งจะสิ้นใจอะไอ้โหน่งมันพูดกับพี่ไว้พี่เท่ง ช่วยดูแลชาชาด้วย ขอให้พี่ดูแลเธอเถอะอย่าเสียใจ ทางให้ดีนะต้องทำตามสัญญากับผีไว้อะคือไอ้โหน่งอะคือรับปากแล้วต้องดูแลชาชา ไป
ไปไหนจ๊ะ
ขึ้นบ้าน
ไปทำไมอ่ะ
นี่อ่ะบ้านพี่เนี่ย
พี่จะทำอะไรชาชานะ
แหม หน้าตาอย่างนี้เลยจะไม่ทำ
ไปเถอะไปเถอะจ้าไปเถอะฉันรอไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นเดี๋ยวปิดประตูก่อนได้ยุงเข้า
เห็นไหมว่าขาดใครไปจะไม่สนุกหรอกแต่ละเรื่องก็แหมมีสาระบันเทิงเฮฮาแทรกคติ
ฮาทั้งตับเลย
ตับแลบอย่างนี้ดีกว่าอย่าไปไหนกาวที่ทาไว้ทาก้นไว้เริ่มออกฤทธิ์แล้ว
อ้าวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับทาไว้เลยอุ้ยกาวติดก้น
นั่งไว้เลยห้ามลุกไปไหนฉี่ปวดก็อดทนไว้หน่อย จะเป็นนิ่วก็เรื่องของคุณ
ไม่ต้องทน ไม่ต้องทนเดี๋ยวไม่สบายปล่อยตรงนั้นเลยครับ
อย่างนี้พักกันแป๊บแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปมันแน่นอน